วันนี้ครับผมจะพามาดูรถผู้บริหารที่ไม่ใช่รถฝั่งยุโรปแต่เป็นรถฝั่งญี่ปุ่นนะครับสำหรับเจ้า TOYOTA Crown ตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัว CROSSOVERS สองจุดสี่ อาร์ เอส Turbo นะครับเป็นหนึ่งในรถของ Toyota ที่คือแบบว่า Luxury Premium สุดๆ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าคันนี้มีความสวยงามมีความ Luxury อะไรบ้าง ไฟหน้าครับเป็นแบบเรียวยาวนะครับแล้วก็ Daylight จะเป็นแบบยาวซ้ายจนถึงขวาเลยนะครับแล้วก็ล้อของตัวนี้ครับจะเป็นล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วรัดมาพร้อมแบบยางมิชลินนะแถมตัวโทนของคันนี้ครับเขาจะใช้เป็นสีดำสลับกับสีขาว และด้านข้างตัวรถนะครับตรงมือจับประตูจะเป็นแบบ Smart Entry ทั้ง สี่ บานเลยนะครับพอมาถึงท้ายรถนะครับดีไซน์นี้คือทำมาเพื่อในอนาคตชัดๆรถอะไรมีกล้องหลัง สอง ตัวแถมฝาท้ายของตัวนี้ครับก็จะมี kick sensor มาให้ใช้งานกันด้วย พื้นที่การเก็บสัมภาระข้างหลังก็ค่อนข้างจะกว้างมากๆเลยนะครับไม่มีการแบ่งพื้นที่การเก็บสัมภาระไปใส่ตัวแบตเตอรี่มากขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันสักหน่อยดีกว่าครับพอขึ้นมานั่งอยู่ในรถนะครับจะสังเกตเห็นได้เลยว่าเขาใช้ดีไซน์ของ Toyota เดิมผสมกับความทันสมัยเข้าไปนะครับภายในของคันนี้ครับเขาจะใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนตัดกับสีดำนะครับดูแพงสุดๆส่วนหน้าจอกลางของคันนี้ครับใหญ่มากๆใหญ่แบบใหญ่สุดๆมีระบบ touch screen ให้ใช้งานกันด้วยนะครับมีช่องชาร์จมาให้ใช้งานนะครับมีที่วางแก้วให้ สอง ช่องนะครับแล้วก็รถของคันนี้ครับต้องบอกก่อนว่าสามารถปรับการขับขี่ได้ถึง หก โหมดกันเลยทีเดียวแถมข้างๆเบาะนั่งนะครับไว้ให้ผู้ขับขี่สามารถปรับเบาะได้โดยไม่ต้องเอื้อมไปถึงตรงนู้นนะครับแล้วก็พวงมาลัยของตัวนี้ครับจะเป็นแบบ multifunction หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นแบบ Full แอล อี ดี แล้วนะครับแถมเบาะคู่หน้าครับสามารถปรับได้ถึง สิบสอง ทิศทางกันเลยทีเดียวแถมคันนี้ครับยังมีซันรูฟข้างหน้าให้ด้วยนะครับไว้ชมดาวตอนกลางคืนนะพอเข้ามานั่งด้านหลังตัวรถนะครับทุกคนจะรู้สึกได้เลยว่าเป็นเบาะที่นั่งสบายมากๆองศานี่คือไม่เมื่อยคอไม่เมื่อยหลังไม่เมื่อยขาเลยนะครับแถมพื้นที่ legroom และพื้นที่ headroom นี่คือเหลือๆเลยนะครับสบายมากๆมีมือจับตรงนี้มาให้มีแอร์หลังให้ใช้งานมีช่องชาร์จให้ใช้งานแถมที่วางแขนนะครับพรีเมียมสุดๆเพราะว่าเขาสามารถปรับแอร์หลังจากตรงนี้ได้เลยเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องอะไรได้หมดเลยนะครับและอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับเบาะหลังปรับขึ้นปรับลงปรับองศาได้หมดเลยนะครับและราคาของเจ้าคันนี้ครับผมให้ไปเลยที่สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทกับเลขไมล์เพียง หมื่นหกพัน กิโลเมตรรถรุ่นนี้บอกเลยมีเพียงหลักหน่วยในประเทศเท่านั้นนะครับใครอยากได้อยากโดนรีบมาจับจองถ้าไม่อยากพลาดรถสวยราคาดีอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับแต่วันนี้ขอตัวก่อนผมจะไปนั่งแล้วคันนี้สบายสุดๆ